สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม T.Monster Tv คุงหรือ Monster คุงนะฮะ เออทุกคนก็คงรู้นะว่าผมเอาคอมไปซ่อมครับ ผ่านมายี่สิบวันแล้วที่ผมไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำอะไรเลยอะโอ้ยโคตร โอ้ขอโทษด้วย <laughs> ไม่มีไม่มีคำอื่นจะพูดแล้วครับ นอกจากขอโทษครับขอโทษ ก็คอมมันไม่ได้จริงๆนะฮะ ก็ รอไปนะครับ ขอโทษด้วยสำหรับคนที่ติดตามผมนะฮะ ก็ถ้าเกิดผมได้คอมตอนไหนแล้ว ผมก็จะรีบทำคลิปให้ดูเลย ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อก็ไปถามคนที่รู้จักผมเลยฮะ หรือสนิทกับผมอย่างพี่ฮาร์ดกับพี่เกมอะไรก็ได้ฮะ <laughs> พี่พี่อะไรอะ <laughs> อินุกิก็ได้ครับ ไปถามเลยฮะ รับรองว่าเขาตอบว่ายังไม่ได้เลยฮะ แน่นอนนะสำหรับใครที่ รอดูผมอยู่ก็คอมเสร็จนะกว่าคอมเสร็จก็อาจจะเปิดเทอมหรือว่า ใกล้จะเปิดนะ ถ้าเกิดได้ตอนไหนก็ทำตอนนั้นแหละฮะ แต่จะขอเวลาทำก่อนฮะ ต้องลงเกมลงอะไรเยอะฮะ ก็ ปัญหาคอมผมก็คือ บอร์ดของแรมมันเสียนะฮะ ก็เลย โอ้โห ขาขาไหนไม่รู้อะของแรมของบอร์ดอะมันเสียฮะ ไม่รู้อะ มันมีเท่าไหร่ร้อยสองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้โอ้ย <laughs> ไม่รู้ครับ ก็รู้แค่แค่ว่าเอาเล่นเล่นรีโมท <laughs> มือบอลโทษทีฮะ เอ่อ ไม่รู้มันเสร็จตอนไหนนะเขาต้องเช็ค หลายรอบนะต้องใช้กล้องส่องดูอีก เออกว่าจะได้ก็ อีกนานนะ ก็ไม่มีไม่มีภาพก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า ไม่อยากจะเปิดภาพครับ ห้องผมมันอุบาทเกินนะ <laughs> อุบาทจริงๆนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นนี่คุณจะต้อง ยกเลิก subscribe subscribe <laughs> แน่นอนเลยว่าไม่อยากให้ดูเลย <laughs> ขนาดผมยังยอมรับห้องตัวเองยังไม่ได้เลยอ่ะงั้นก็แค่นี้นะฮะ ก็มาบ่นเล็กๆน้อยๆก็ขอโทษด้วยนะที่ไม่ทำคลิปขอโทษด้วยครับ นอกจากคำนี้ก็ไม่มีคำอื่นละก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมก็ไปดูคลิปพี่เจมส์พี่เจมส์ก็บอกว่ายังคอมเขาไม่ดี ผมว่าพี่เจมส์หัวอกเดียวกันเลยนะผมแต่ผมนานกว่าครับ ผมเอาไปซ่อมตั้งแต่วันไหนวะ เดือนแล้วละฮะ แล้วก็มาเดือนนี้โอ้โหหลายวันยี่สิบวันกว่าๆแล้วมั้งจำไม่ได้นะฮะ เออก็คลิปนี้ก็มาบ่นอะไรให้ฟังโง่ๆนะ ก็ขอโทษด้วย <laughs> ขอโทษที่มาฟังบ่นนะ ใครเข้ามาฟังก็ขอบคุณนะ ที่เข้ามาดูได้ แต่เลิก กด subscribe นะฮะ เพราะว่า ผมก็จะทำคลิปต่อไปนะไม่ใช่ว่าผมผมเลิกแล้วนะฮะ แต่คอมเสียจริงนะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยครับ <laughs> ไม่มีคำอื่นแล้วนอกจากคำขอโทษจากใจจริงครับ ได้คอมตอนไหนผมก็จะรีบทำคลิปแล้วลงนะ เกือบจะถึง สองร้อย subscribe แล้วนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ จู้บ๊ายบาย